สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีจะพาเพื่อนมาทำแกงอ่อมหมูใส่มะละกอค่ะ เป็นเมนูแกงอ่อมใส่ผักจากสวนครัว ล้างแล้วหั่นหมูเป็นชิ้นบางๆสำหรับทำแกงอ่อมค่ะ สำหรับหมูที่ใช้วันนี้ก็สัดส่วน 300 กรัมค่ะ ต่อไปก็เป็น ผักที่เราจะใช้ในการทำแกงอ่อมค่ะ ปอกเปลือกมะละกอ ล้างให้สะอาด สับ แล้วก็ฝานเอาเฉพาะส่วนเนื้อที่เราจะใช้ในการทำแกงอ่อมวันนี้นะคะ มะละกอนี่เป็นผักที่ทำอาหารได้สารพัดอย่างเลยนะคะ นอกจากจะทำส้มตำแซ่บๆ ก็ยังทำ เมนูอย่างวันนี้ก็ใส่แกงอ่อม เป็นแกงลาวที่ไม่ใช่แกงอ่อมก็ได้นะคะ แกงใส่น้ำเยอะๆก็เป็นแกงลาวที่ใส่น้ำปลาร้า จะเอาไปผัดกับพริกแกงก็ได้ ยิ่งถ้าเอาไปทำแกงส้มนี่อันดับหนึ่งเลย แกงส้มมะละกอจะอร่อยมากเลยจะเอาไป นึ่งใส่ปลาก็อร่อยค่ะ เป็นมะละกอสุกห่ามใส่ปลาเนี่ย นึ่งอร่อยมากๆ อันนี้ก็จะเป็นผักที่จะใส่เพิ่มเติมมานะคะ เพื่อแต่งกลิ่นน้ำหอม ก็มีผักชีลาวกับ ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักค่ะ เด็ดเอาเฉพาะส่วนยอดส่วน ดอกส่วนใบที่ไม่แข็งนะคะ ต่อไปก็เป็นตะไคร้ ตะไคร้เพื่อนๆจะใช้เป็น ซอยเป็นชิ้นๆท่อนๆแบบนี้ก็ได้ หรือจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะไปโขลกรวมกับพริกแกงก็ได้ค่ะ สำหรับพริกแกงเราจะ ใส่เกลือแกงลงไปนิดหน่อยนะคะ พริกใช้เป็นพริกแห้งหรือพริก สดก็ได้ พริกแดงสดก็ได้ ใส่กระเทียมหอมแดงลงไปวันนี้แม่บ้านยุคทีหอมแดงหมดค่ะ ใช้เฉพาะกระเทียมก็พอให้ได้กลิ่นหอม ก็โขลกก็พริกแกงของอีสานก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาทำแกง นี่ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เตรียมทั้งหมดแล้วนะคะ เราจะมีประมาณนี้ที่เราจะใช้ในการทำแกงอ่อมและที่ หลักๆก็จะเป็นผักก็คือมะละกอสับ เราตั้งกระทะหรือตั้งหม้อนะคะ เติม น้ำนิดหน่อยเพื่อที่จะคั่วพริกแกงกับตะไคร้ให้ ได้กลิ่นน้ำหอมนะคะ ใช้น้ำเปล่าน้อยๆก่อน เสร็จแล้วเราก็ นำเนื้อหมูที่เราหั่นเอาไว้ ใส่ลงไปคั่วให้หมูสุกเลยนะคะ ให้หมูสุกก่อน เราให้มาเติมผักกันค่ะ เติมพริกสดทำลูกโดดค่ะ จะใช้เป็นพริกขี้หนูสวนหรือว่าพริกกะเหรี่ยงก็ได้นะคะ พอหมูสุกแล้วน้ำก็จะงวดลงแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกทีละนิดค่ะ การทำแกงอ่อมไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ ไม่ใช่เป็นประเภทแกง ที่เป็นแกงซดน้ำที่เป็นแกงลาวซดน้ำถ้าเป็นแกงอ่อมก็คือน้ำก็จะขลุกขลิกประมาณนี้ หมูสุกดีแล้วแล้วก็ นำมะละกอใส่ลงไปเลยค่ะ ผักบางอย่างเราสามารถที่จะใส่ลงไปทีหลังหลังจากที่เราปรุงรสชาติอาหารนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้รสชาติเพี้ยนไป แต่ถ้าเป็นมะละกอเนี่ย เนื้อมะละกอจะมีส่วนที่เป็นน้ำ อยู่ในเนื้อผักเยอะ ถ้าเราใส่ หลังจากที่เราปรุงรสอาจจะทำให้รสมันจางลง แต่ถ้า เราใส่ก่อนอย่างเงี้ยเราก็จะปรุงรสได้ง่าย อีกอย่างมะละกอ เนื้อแข็งนะคะ เขาจะสุกยากแล้วก็ใส่ลงไปก่อนก็ประมาณ 5 นาทีก็สุกแล้วค่ะ ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาที แล้วก็มาตักชิมเนื้อ ผักดูว่าสุกดีแล้ว เราค่อยมาปรุงรสกัน แม่บ้านยุคไอทีชิมดูแล้วมะละกอสุก ได้แล้วค่ะ ต่อไปก็จะปรุงรสกันได้เลยค่ะ ขาดไม่ได้ เมนูอาหารอีสานเกือบทุกอย่างค่ะ ปรุงรสนัวด้วยน้ำปลาร้า จะเป็นปลาร้าขวดสำเร็จรูปแบบนี้หรือปลาร้าที่บ้านเราก็ได้ค่ะ แล้วก็เติมความหอมให้กับ แกงอ่อม แกงอ่อมอีสานจะใส่ข้าวคั่วนะคะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนไม่ใช่ข้าวคั่วอย่างนี้ จะเป็นข้าวเบือ ผงชูรสก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ข้าวเบือก็คือเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่เรา นึ่งสุก เอามาปั้นแล้วก็เอามาทุบให้แบนๆ เอาไป ย่างไฟให้มีกลิ่นน้ำหอม เขาจะเป็นแผ่นบางๆนะคะ คล้ายๆข้าวเกรียบ เสร็จแล้วเราก็เอามาโขก โขกให้เป็นเนื้อละเอียด แล้วค่อยเอามาใส่ในแกงอ่อมแบบนี้จะมีความหอม คล้ายๆข้าวคั่ว แต่ถ้าความสะดวกก็ใช้ข้าวคั่วแทนได้ค่ะ มันจะมีความเข้มข้นของแกงอ่อม นี่เราก็ตักดู ก็คือข้าวที่เป็นข้าวคั่ว เริ่มแตกนะคะ เริ่มมีความข้นแล้วก็มาใส่ผักอย่างกลิ่นหอม2อย่าง นั่นก็คือผักชีลาว จะใส่เป็นต้นหอมด้วยก็ได้นะคะ ประเภทแกงอ่อม อยู่ที่เราจะชอบ ผักก็ประมาณนี้ค่ะ ที่จะให้กลิ่นหอม แล้วก็ที่ นิยมใส่กันมากทำการทำแกงลาวก็คือ ใบแมงลัก อีสานเรียกผักอีตู่นะคะ ผักอีตู่ลาว ใส่ลงไปขั้นตอนสุดท้าย พอผักสลดคนแค่ผัก ที่ให้กลิ่นหอมสลดนี้ก็ปิดเตา สามารถนำไป ตักรับประทานได้เลยค่ะ เมนูวันนี้ ง่ายๆ สำหรับช่องของแม่บ้านยูทีก็จะเป็นสูตรน้ำพริกนะคะ เป็นหลักที่ทำขายเองแล้วก็ทำ สูตร มาแบ่งปันเป็นคลิปวิดีโอแบ่งปันเพื่อนๆแล้วก็เป็น เมนูอาหารที่ทำกินทำทานที่บ้าน แล้วก็ถ่ายมาแบ่งปันเพื่อนๆเผื่อจะชอบแล้วก็ทำ ทานไปด้วยกันทำกินไปด้วยกันค่ะ อาหารพื้นบ้านอีสานแกงอ่อมหมูใส่มะละกอถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ